สวัสดีครับ ช่อง APPVIEW.P ครับ วันนี้ก็มาลงแรงกันครับ เกม SpeedDrifter ครับ ก็จะใช้รถคู่ใจครับเป็น Inferno Revolution ครับ เป็นรถคันนี้ดำดุแดงเพลิงครับผมก็สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปลงแรงกันครับผม ก็ที่ผ่านมาก็คันนี้ใช้งานโอเคครับ แล้วก็แรงใช้ได้ครับ เป็นรถ A ครับ รถ A ที่ว่าได้มาแบบเอ่อไม่ใช่ถาวรครับ เป็นรถที่ว่าให้มาใช้ชั่วคราวครับผมก็เลยใช้ลงแรงกันครับผม เดี๋ยวเราเข้าเกมสักครู่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม ก็มาครับกันไปเจอที่ Dragon Lights ครับ เป็นสนาม Dragon Lights ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสนามนี้จะเป็นยังไงยืนโพเดียมไหมครับ นี่ครับก็มี สาม คันครับที่ว่าใช้เหมือนกันครับเป็น Revolution Inferno Revolution ก็อีก สาม คันก็อาจจะเป็นรถที่เปหรือเป็นพวกสายเปมาครับ อาจจะซื้อมาแล้วก็สายเปแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับ ว่าสนามนี้จะใครจะ win win ครับผม เดี๋ยวเราไปชมกัน ก็ ก็เป็นรถฟรีก็อาจจะมีเพื่อนๆใช้กันอยู่ครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นก็มาลงแรงหรือว่ามาจอยกันได้นะครับผม มาครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เกาะกลุ่มกันครับ ปืดไป ปืด Dragon Lights ปืดมังกรมาไป สิงโตครับ สิงโตเชิด ไป ปืดนำแล้วครับ ไป ปืด อยู่ที่สองครับตอนนี้ ก็ขึ้นมาที่หนึ่งแล้วครับ ปืด ไป ไปครับ ไป ตอนนี้ก็นำอยู่ครับ นำอยู่ ก็ประมาณหนึ่งโค้งครับ หนึ่งโค้งดูจากแผนที่ครับ ก็นำนำยาวๆครับ ถ้าไม่ยาวก็พลาดสะกิดก็อาจจะโดนแซงครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็เล่นเก่งๆกันครับผม ผมก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ไปปื้อไปครับ ไป นี่ครับ วิ่งไปแล้วครับ คันนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าครับ ธรรมดาก็เทอร์โบก็ไปปื้อไปครับ พยายามเอ่อสะกิดให้น้อยที่สุดครับ เพื่อความเร็วจะได้ไม่ลดครับผม แต่คันนี้ก็เอ่อโอเคครับนำมาตอนนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งโค้งครับ คันหลังก็ตามมาแล้วครับ เห็นชื่อลายๆอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็ขอนำก่อน ไปปืดนำต้องนำให้จบครับ ไปปืดไปครับ ไปครับนำอยู่ครับ หนึ่งช่วงโค้งครับ ต้องยืดระยะให้ได้ครับ ยืดไปครับ ตอนนี้คันผมก็มีปรับแต่ง อี ซี ยู นะครับ อี ซี ยู ก็ปรับเต็มที่ครับผม แม็กซิมัมทุกอย่างแล้วครับผมก็อาจจะ ไม่ทราบก็น่าผมว่าน่าจะโอเคกว่าคันที่ไม่ได้ไม่ได้ปรับนะครับผม แต่ว่าเพื่อนๆผมว่าน่าจะปรับกันทุกคนนะ อี ซี ยู เนี่ยครับ ไปครับ ไปดูกันต่อครับปืดไป มาแล้วครับ ตอนนี้ก็นำอยู่ครับ ดูแผนที่ก็คันหลังยังไม่เห็นนะครับ แต่ขอก็ขอนำยาวๆครับ ไม่แน่ใจว่าคันหลังไปตกล่องไหนนะครับ แต่ก็ตามไล่มาแล้วครับ เห็นในแผนที่แล้วครับ เห็นในแผนที่แล้ว ตอนนี้ผมก็ขับแบบสบายใจหน่อยครับ ก็ทำเวลาไปเรื่อยๆครับ ปื๊ดวิ่งของหกครับสองหก สองกว่าครับ คันนี้ไป ตอนนี้ก็ขับสบายใจครับผม ปื๊ดไปครับ เทอร์โบก็ใช้ตามจังหวะไปครับ ไม่รีบไม่เร่งอะไรครับ ประคองตัวไปครับผม ยังไม่เห็นครับ ก็ยังไม่เห็นในแผนที่นะ แต่ว่าก็ยังนำยาวๆครับตอนนี้ วิ่งแบบสบายใจครับ ข้ามาคนเดียวครับผม มาคนเดียวจริงๆครับ สนามนี้ ไปปื๊ด Dragon Lights ครับ สนามอะไร Dragon Lights มาคนเดียวครับ มาครับ ในแผนที่ก็ที่สองก็เห็นแวบๆครับ เห็นแวบๆ แต่ก็ไม่ได้ทำให้แบบเราต้องว้าวุ่นหรือว่ามาหืดนะครับผม เนี่ยครับ ก็นำยาวๆครับ ปื๊ดไป ดับ finish แล้วครับข้างหน้าครับ ปื๊ดเรียบร้อยครับผม ที่หนึ่งครับ ข้ามาคนเดียวครับ สถิติใหม่ครับ สองนาทีห้าสิบสาม นะครับ เข้าที่หนึ่งครับผม ก็สนามนี้ก็ยาวๆครับ ที่สองก็เป็นรถเดียวกันครับ รถเดียวกันสามคันเข้าหมดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม รถสายเปไม่เข้าเลยครับผม เนี่ยครับ ยืนโพเดียมไปครับ ชูครับ แคมเปญเปิด นะครับ อ่า แรงปรับขึ้นมาแล้วครับ แรงสามของสนามนี้ครับ เดิมขึ้นอยู่ที่สี่ครับ ผมขึ้นมาที่สามแล้วครับ เป็นแรง แรงขึ้นมาอันดับสามครับ ของสนามนี้นะครับ Dragon Lights ครับผม แสดงว่าก็เวลาดีคะแนนดีครับผม ดีกว่าเดิมเยอะครับผม แรงปรับขึ้นมานะครับ คะแนนก็สองเก้าเจ็ดครับ อี ซี ยู สองเก้าเจ็ด ส่วนคะแนนแรงก็สองร้อยหกครับ คะแนนแรงสองร้อยหกนี่ครับ ก็ตารางก็อันดับหนึ่งก็สองนาทีห้าสิบสามครับ ดิฟไปสามสิบแปดหนครับผม เทอร์โบก็สี่สิบครับผม ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืม subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ